สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ากษาปณ์เมืองสยามนะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทและก็มีข่าวคราวนะครับอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านที่ ใช้รถใช้เครื่องจักรต่างๆที่ ใช้การขับเคลื่อนจากพลังงานซึ่งวันนี้นะครับวันนี้ เมื่อเทียบกับ เมื่อวานนี้นะครับน้ำมันนั้นหลายๆส่วนนะครับก็มีการปรับราคาสูงขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวดีเซลนะครับ ตัวดีเซล power นะครับ super power นั้นก็มีการปรับขึ้นนะครับตอนนี้ก็ลิตรละ45 บาท 44 สตางค์นะครับมีการปรับขึ้นนะครับเมื่อวานนี้วันที่22 เดือน 3 นั้นก็ราคา44 บาท 84 สตางค์นะครับส่วน ที่ปรับขึ้นอีกนะครับก็จะมีE85 นะครับ น้ำมัน E85 นะครับปรับจาก31 บาท 54 สตางค์เป็น32 บาท 14 สตางค์นะครับแล้วก็ E20 นะครับ E20 นั้นปรับจาก38 บาท 24 สตางค์เป็น38 บาท 84 สตางค์นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นของ Green X นะครับ91นะครับตัวนี้นะครับ ตัว91นั้นปรับจาก39 บาท.08นะครับเป็น39 บาท.68 95นั้นปรับจาก39 บาท.35เป็น 39.95 นะครับ และเบนซินนะครับเบนซินนั้นปรับจาก46 บาท.76เป็น47 บาท.36นะครับนั่นคือ สัญญาณนะครับสัญญาณ ตลาดน้ำมันนะครับนะครับท่านใดที่กำลังใช้รถใช้ถนนอยู่นะครับไม่แน่นะครับคำที่เขาคาดการเอาไว้นะครับนักวิชาการต่างๆที่เขาคาดการเอาไว้ พวก ค่าครองชีพความเป็นอยู่ต่างๆนะครับหรือว่าค่าน้ำมันค่าแก๊สหุงต้มทุกอย่างนั้นนะครับ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่เราจะได้ใช้ พวกน้ำมันราคาสูงนะครับ นะครับอาจเป็นไปได้ตามที่เขาคาดการเอาไว้เพราะว่ามีการปรับนะครับการปรับราคาขึ้นแทบทุกวันเลยทีเดียวนะครับแทบทุกวันก็ว่าได้นะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับที่เขาคาดการเอาไว้นะครับเพียงแค่ 3-4 เดือนข้างหน้านี้เราอาจจะได้ใช้น้ำมันลิตรละ100 บาทขึ้นนะครับเป็นไปได้นะครับอันนี้เพราะว่าการปรับขึ้นนั้นปรับขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเราไปที่เหรียญ ของเรานะครับอันนั้นก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสเรากำลังหาวิธีการใช้น้ำประปาแทนน้ำมันอยู่ วิธีการเอารถกรอกน้ำประปาวิ่งแทนน้ำมันนะครับ เราไปเหรียญชนิดราคา 10 บาทกันนะครับเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญ ที่หลายๆท่านนั้นก็มีการเลือกเก็บสะสมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ10 บาทแบบ ใหม่นั่นเองนะครับแบบพระเศียรใหญ่นะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับส่วนภายในวงขอบนั้นก็จะระบุ เหมือนกันนะครับเหรียญชนิดราคา10 บาทนั้นจะระบุเหมือนกันเลยอาจจะแตกต่างกันที่ตัวอักษรต่างๆนะครับมีลวดลายต่างๆที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ระหว่างเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าและก็เหรียญ10 บาทรุ่นใหม่นะครับ ดีไซน์นั้นอาจจะมีการออกแบบมาที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ลวดลายนะครับ ลวดลายก็ยังคงระบุ เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ส่วน ลักษณะนะครับลักษณะนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ วงขอบก็เหมือนกันนะครับเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับวงขอบนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบส่วนด้านหลังนะครับพี่น้องด้านหลังนี้ เหรียญชนิดราคา10 บาทรุ่นใหม่นี้ เราจะหาเหรียญที่ผิดปกตินะครับผิดปกติจากการผลิตจากกระบวนการนั้นหาได้ค่อนข้างยากมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะ เป็น error coin อะไรต่างๆนะครับพวกเหรียญตลกอะไรต่างๆนั้นก็หายากมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเป็นเหรียญที่เป็นปกติเสียมากกว่านะครับดังนั้นการเก็บสะสมนะครับพี่น้องการเก็บสะสมนั้นเราควรที่จะเก็บสะสมในเหรียญที่มีลักษณะที่สวยงามนะครับลักษณะที่สวยงามและก็มีสภาพที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ส่วนท่านที่จะเลือกเก็บของปีพ.ศ.ไหนนะครับในการเก็บสะสมนะครับก็ควรที่จะดูนะครับควรที่จะดูถ้าเกิดว่าท่านจะนำเอาไปไว้ในการเก็งกำไรในโอกาสข้างหน้านะครับก็ควรที่จะเลือกเก็บในปีพ.ศ.ที่มีติดอันดับความหายากต่างๆหรือว่ายอดการผลิตที่น้อยนั่นเองนะครับพี่น้อง ส่วนเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับยอดการผลิตนั้นผลิตออกมาเพียงแค่ 18,450,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับน่าสะสมนะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้ UNC เขาประเมินอยู่ที่100 บาทต่อเหรียญนะครับส่วนการซื้อขายนะครับพี่น้องการซื้อขายนั้นในตลาดนักสะสมนะครับเราก็ยังเห็นซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ในสภาพที่เทียบเท่า UNC นะครับสภาพที่เทียบเท่า UNC ส่วนราคานั้นก็แล้วแต่ว่าท่าน ใดจะ ขาย ราคาสูงหรือราคาต่ำนะครับส่วนตามเว็บไซต์นั้นเราก็ยังเห็นอยู่ในราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับในเว็บไซต์ต่างๆเนาะการซื้อขายนั้นราคาสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีขายกันยกถุงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆที่มีราคาการประเมิน ค่อนข้างที่จะต่ำเนาะก็ยังเห็นขายกันเป็นการยกถุงยกห่อนะครับก็คือขายอยู่ในหลอดในถุงนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ10 บาท ที่มีราคาการประเมินต่ำๆเนาะ ส่วนที่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วที่มีลักษณะที่ สึกหรอนั้นเราก็ยังเห็นได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทแล้วก็ ข่าวคราวต่างๆเนาะเอามาอัปเดตฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2551 เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการเก็บสะสมนะครับถึงแม้ราคาเขาจะไม่สูงแต่ก็ความสวยงามนั้นไม่แพ้ปีพ.ศ. ใดเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่นะครับก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ